ปัจจุบันกระแสความเชื่อความศรัทธากำลังได้รับความนิยมทั่วโลกจนเกิดการท่องเที่ยวมูเตลูในประเทศไทย เศรษฐกิจท่องเที่ยวสายมู นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของเมืองไทย การมูเตลูจากการเดินทางท่องเที่ยว เพื่อเสริมโชคลาภและสิริมงคลให้แก่ชีวิต
เบื้องหลังผมเนี่ยเป็นประติมากรรมแกะสลักไม้ตะเคียนทองที่มีอายุกว่าห้าร้อยปี เป็นไม้ตะเคียนทองที่ใหญ่ขนาด ห้าคนโอบ องค์มหาเทพท่านมานิมิตในฝัน มีโองค์การบอกให้ผมเป็นคนสร้างองค์นี้ ด้วยไม้ตะเคียนทอง ท่านบอกว่าต้องเป็นปางที่ท่านประทับสิงโต สิงโตต้องเดินอยู่บนก้อนเมฆเพราะท่านเสด็จมาจากเบื้องบนแล้วสิงโตต้องก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเพื่อให้ ผู้ที่มาสักการะมีความก้าวหน้าสำเร็จมั่งคั่งรุ่งเรืองใช้ช่างเจ็ดคนเป็นช่างเชียงใหม่เป็นช่างโบราณเป็นช่างที่ใช้องค์ความรู้ภูมิปัญญาโบราณแกะสลักด้วยเครื่องมือโบราณ องค์นี้เป็นปางที่มี บารมีสูงสุดเป็นปางอำนาจเป็นปางที่มีบริวารเป็นปางที่มั่งคั่งร่ำรวยเป็นปางที่ประสบผลสำเร็จเป็นปางผู้นำ ดังนั้นท่านที่มาสักการะที่นี่เนี่ยก็จะได้รับผลสำเร็จ ท่านที่อยู่ในสายเทพสายมูจะมาสักการะองค์นี้ กันอย่างหนาแน่น ประติมากรรมแกะไม้ใหญ่ระดับนี้เป็นศิลปะประติมากรรมแกะสลักไม้ที่เป็น handmade ทำกันได้อย่างไร ท่านก็จะหลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปมาสัมผัส เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขั้นตอนการสักการะ องค์พระพิฆเนศปางเหรัมภคณปติ หนึ่ง จุดธูปห้าดอกถวายพวงมาลัยดอกดาวเรือง สอง สวดคำขอพรที่หน้าแท่นบูชา สาม ถวายสร้อยมุกให้หนูมุสิกะ พร้อมกับกระซิบขอพรต่อองค์เทพผ่านหนูมุสิกะ
นับจากนี้ ไม่ว่าใครกระซิบอะไรข้างหูของเจ้า คำพูดนั้นจะถึงหูของข้าทันที
สี่ เอื้อมมือไปสัมผัสฝ่าเท้าองค์เทพ ห้า เคาะระฆังสามครั้งเพื่อให้ดังไปถึงองค์เทพ หก ขอพรจากหัวใจองค์ราชสีห์และองค์พระพิฆเนศ งานเที่ยวปังพลังมู New Destination of Mutelu in Bangkok at Phenix จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชั้น หก ด้านหน้าองค์พระพิฆเนศปางเหรัมภคณปติ ในเวลาประมาณ สิบโมงเช้า พบกับอาจารย์เชียง ดอกเตอร์ปัณวิชญ์ พิบูลธนาภิรมย์ บัณฑิตาจารย์พิธี มูเตลูสายขาวที่โด่งดังของเมืองไทย ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์เทพฮินดู และการบูชาพระพิฆเนศ มาฟังกันนะคะว่า อาจารย์จะบอกเล่าการบูชาพระพิฆเนศให้เกิดมหาพลัง จากศรัทธาสู่ปาฏิหาริย์ และการส่งเสริมการท่องเที่ยวสายมูเตลูในเมืองไทยได้อย่างไรค่ะ การจัดงานในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ภายในงานมีการแสดงระบำอินเดีย ซุ้มขนมอินเดีย ขนมบูชาเทพ เช่นขนมลาดูขนมโมทกะ และการเสวนาการท่องเที่ยวสายศรัทธาและสายมูเตลู โดยอาจารย์เชียง ดร.ปานวิทย์ พิบูลธนาภิรมย์ คุณธนิวรรณ กุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทย ประธานผู้จัดงานเที่ยวปังพลังมู คุณอัศวินคำแวง กรรมการผู้จัดการฟีนิกซ์ และขอขอบคุณคุณถาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงศรัทธา และการท่องเที่ยวสายมูเตลูในประเทศไทย